สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio Gamers นะครับผมเอาละครับในที่นี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก คิดถึงผมหรือเปล่าครับ แต่วันนี้ผมก็กลับหาไปนานเช่นเคย แต่สิ่งที่ผมก็ยังเคยที่แปลกๆอยู่นะ แต่ผมก็ไม่เป็นไรแล้วก็ วันนี้ผมก็หายไปนานห้าไอ้ไม่ใช่ไม่สิ หายไปนานถึงทุกวันเลยนะผม แต่วันนี้ผมก็จะมาดูรีวิวเป็นอะไรที่มันมีอะไรเข้ามาใหม่มากนะผม อันนี้ผมก็ไม่มีเพชรมากเกินนะ อันนี้มันมีศูนย์ไปนะ อันนี้มันจะเป็นท่าม้าขี่เอ้ยมุมหรือเปล่า อันนี้ผมก็มันไม่พอนะไอ้บัตรไอ้คูปองเลมอน อันนี้ผมได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของตัวผู้ชาย เพราะว่าสืบเห็นรัฐแห่งสวรรค์เกาะสวรรค์โอ้โห ฟังดูนี่แปลกไหมเนี่ย จะลองดูไหมก็ลองดู อันนี้แค่สุ่มไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมก็มีการเข้ามาใหม่เป็นนานตรุษจีนนะผมอู้ผมงงว่ะ แต่สิ่งที่เราที่มันจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าระเบิดแล้วก็แอร์บอสอันนี้มันดูคุณผู้ชมให้ดูนะครับนี่แน่ทรงผมอันนี้เนี่ยถ้าเหมือนกับเอามาใส่ของตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงนะประมาณน่าจะได้อยู่นะ ให้เหมือนคลาสสิกดูนะครับผม อันนี้เป็นรูปชูชีพเหมือนเป็นมังกรนะ แล้วก็เป็นรูปแล้วก็เป็นโปรไฟล์นะผม เป็นบรุษจีนนะครับ ก็ไม่รู้ว่า อันนี้ก็จะเป็น skin ปืน กล่องนี้มันจะเป็นชุดนี้เนี่ยนี่น่ารักเนอะไหนดูดิ <laughs> น่ารักนะ อันนี้ก็ตัวตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า ก็คือชุดของตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงก็แล้วก็มีลูก skin ลูกซองนะผม มันมีสองอันเหรอ What the fuck ทำไม จี เอ็ม ก็จะมีสองอันด้วยนะ ผมก็งงว่ะ What the fuck อันนี้ผมที่ได้ชุดไปนะผม มันที่สิ่งที่แปลกๆก็คือ อันนี้ผมได้กางเกงมานะผม อันนี้มันของตัวไอตัวทหารนะผม อันนี้ผมได้ชุดมานะผม อันนี้ผมก็สุ่มไป ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็งง อันนี้ได้ชุดของตัวผู้หญิงมานะ อันนี้ผมสุ่มไป อันนี้ชุดที่ทำกิจกรรมไปทันท่านสูงสุด แล้วก็นี่ได้ชุดไปนะผม นี่นะ อันนี้ผมได้แล้วนะก็จะเป็นชุดเป็นที่ในที่จบตอนเมื่อกี้นะครับผม ผมก็ไม่แปลกๆนะ ผมก็น่าเสียดายนะผม แต่ถ้าอยากจะรู้นะ ผมก็ได้คริสตัลมาปุ๊บ ผมก็ดีใจผมได้ชุดนี้เป็นชุดของตัวผู้ชายนะ ถ้าไม่รู้นะก็ เอ้ยเดี๋ยว อะไรเข้ามาใหม่ โอ้ เป็นลอยไฟเป็นมังกรว่ะ what the fuck สีขาวกับดำอืม มีการเข้ามาใหม่ด้วยเนาะ อืม ฉลาดหัวแหลมซะจริง อันนี้ผมได้ชุด นี่ได้แล้วนะเป็นชุดของตัวผู้ชายนะครับ นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นอันเก่านะ แต่ว่ามันจะไม่แปลกหน่อยนะ ถ้าไม่ได้อันนี้น่ะ ผมก็รับไม่ได้จริง ๆ นะอันนี้อ่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ไปหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอคลิปต่อไป ลาไปก่อน สวัสดีครับผม